สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนในวงการก่อสร้างและงานอุตสาหกรรมกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิด นั่นก็คือ Komatsu PC200-8 รุ่นปี 2026 รถขุดสีส้มสดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทันสมัย ความทนทานและประสิทธิภาพการทำงานที่เหนือระดับ หลายคนอาจเคยคุ้นชื่อ Komatsu กันอยู่แล้วเพราะเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก แต่รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงพิเศษที่น่าสนใจและตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้งานได้มากขึ้น ก่อนอื่นต้องบอกว่า Komatsu PC200-8 เป็นรถขุดที่เหมาะทั้งงานก่อสร้างทั่วไป งานโยธางานถนนไปจนถึงงานเหมืองขนาดกลางจุดเด่นของรุ่นนี้คือการออกแบบที่แข็งแรงทนทาน ใช้วัสดุคุณภาพสูงและผ่านการทดสอบมาตรฐานระดับโลก เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยมลพิษและยังช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารุ่นก่อนทำให้ต้นทุนการใช้งานลดลงอย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ภายนอกของรถขุดรุ่นนี้ก็โดดเด่นด้วยสีส้มสดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Komatsu ยิ่งอยู่ในโชว์รูมใหม่ๆแบบที่เรากำลังเห็นอยู่ความเงางามและความแข็งแกร่งของตัวเครื่องยิ่งทำให้สะดุดตา ด้านหน้าและด้านข้างมีการออกแบบที่ลงตัว แขนบูมและ bucket ถูกสร้างขึ้นให้รองรับแรงกดและแรงดึงได้มหาศาล เพิ่มอายุการใช้งานและลดปัญหาการสึกหรอ หากพูดถึงภายในห้องโดยสาร Komatsu PC200-8 ปี 2026 ก็ให้ความสำคัญกับผู้ควบคุมอย่างมาก เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ปรับตำแหน่งได้สะดวกมีพื้นที่กว้างขวางเครื่องปรับอากาศที่ทำงานเงียบ ระบบเก็บเสียงรอบห้องโดยสารทำได้ดี ทำให้ผู้ขับขี่ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้ต้องทำงานหลายชั่วโมงต่อเนื่อง หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้งานง่ายแสดงค่าต่างๆชัดเจนไม่ว่าจะเป็นอัตราการใช้น้ำมัน รอบเครื่องยนต์หรือระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติ ในส่วนของสมรรถนะการทำงาน Komatsu PC200-8 มีแรงขุดสูงความเร็วในการเคลื่อนที่ดีเยี่ยม และยังสามารถทำงานได้ในพื้นที่ที่มีความซับซ้อนหรือคับแคบ ระบบไฮดรอลิกถูกปรับปรุงให้ตอบสนองรวดเร็ว ควบคุมได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นการยกบูมการหมุนหรือการตักดินทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบความปลอดภัย Komatsu ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาโดยตลอด รุ่นปี 2026 มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์เตือนรอบคัน มีกล้องมองหลังและกล้องมุมกว้าง ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ชัดเจน ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ อีกทั้งยังมีระบบบล็อกความปลอดภัยเมื่อจอดหรือเมื่อผู้ขับออกจากห้องโดยสาร ถ้าพูดถึงเรื่องการบำรุงรักษา Komatsu PC200-8 ก็ถือว่าทำได้ง่ายจุดตรวจสอบน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกและฟิลเตอร์ต่างๆ ถูกจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายทำให้ช่างสามารถดูแลรักษาได้สะดวก ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาในการทำงานจริง ๆ สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดเพื่อเสริมกำลังการทำงานในโครงการก่อสร้าง Komatsu PC200-8 ปี 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมความทนทานและความปลอดภัยที่ครอบคลุมครบถ้วนทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าจะได้เครื่องจักรที่คุ้มค่ากับการลงทุน สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบรีวิวรถขุดและเครื่องจักรกลหนักแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Review ของเราไว้เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ เราจะพาทุกคนไปพบกับเครื่องจักรรุ่นล่าสุดจากหลากหลายแบรนด์ดังทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ